TSW เนี่ยเจ๋งยังไง คือถ้าเกิดจะให้พูดสั้นๆ สรุปแบบง่ายๆเลยนะ TSW เนี่ยเจ๋งตรงที่ว่ามันเป็นถ้าใครก็ตามเนี่ยที่กำลังคิดว่าจะเริ่มต้นในการขายออนไลน์ หรือว่ากำลังหาช่องทางในการขายออนไลน์เนี่ย TSW เป็นจุดเริ่มต้นที่คุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดในการขายออนไลน์ เพราะอะไร เพราะว่าเงื่อนไขในการที่คุณจะชนะเกมเกมเนี้ย เงื่อนไขในการที่คุณจะขายออนไลน์ และคุณจะประสบความสำเร็จได้ใน TSW เนี่ยมันง่าย ที่เขาบอกมันง่ายเพราะอะไร เพราะว่าโดยปกติในการขายออนไลน์ทั่วไปอะค่ะ คุณต้องแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณอยากได้กำไรเยอะ คุณต้องสต็อกสินค้าเยอะถูกไหม และเมื่อคุณสต็อกสินค้าเนี่ย ถ้าเกิดคุณสต็อกรอบเนี้ยสมมติว่า ห้าพัน ชิ้น ถ้ารอบหน้าคุณอยากจะคุณขาย ห้าพัน ชิ้นนี้หมดไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการขายปลีกหรือขายส่งก็ตามแต่ แล้วคุณอยากจะไปได้ราคา rate ราคาเดิมอีก เพื่อให้ได้ราคากำไรจากการขายปลีก และกำไรจากการขายส่งเยอะเหมือนเดิมตอนที่ซื้อมา ห้าพัน ชิ้นเนี่ย คุณก็ต้องไปสต็อกมาใหม่อีก ห้าพัน ชิ้น ถูกต้องไหมคะ แล้วต้องสต็อกแบบนี้ไปตลอด ถูกปะแต่ TSW เนี่ยเงื่อนไขในการชนะเนี่ยมันง่ายตรงที่ว่า TSW ให้เงื่อนไขคุณบอกว่า เฮ้ย คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าไปตลอดแบบนี้ คุณเปิดบิลเพียงแค่ครั้งแรกครั้งเดียว คุณเปิดบิลเพียงแค่ครั้งแรกครั้งเดียว หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะขายนะสินค้า สมมุติว่าคุณเปิดบิลครั้งแรกครั้งเดียวไปแล้วนะ คุณได้ rate ราคาที่ดีที่สุดไปเรียบร้อยแล้ว คุณเปิด Super วี พี คุณได้ rate ราคาที่ที่ที่กำไรเยอะที่สุดในในในระบบไปเรียบร้อยแล้ว ครั้งหน้าเนี่ย อีกหนึ่งปี อีกสองปี อีกสามปีข้างหน้าเนี่ย คุณดูสินค้าในระบบปุ๊บมีเป็นร้อยรายการ ลูกค้าคุณเอารูปสินค้าตัวไหนไปโพสต์ก็ได้ หรือเอาคลิปวิดีโอตัวไหนไปโพสต์ก็ได้ เมื่อคุณเอาไปโพสต์ปุ๊บ มีลูกค้าเนี่ย เฮ้ย อยากได้สินค้าตัวนี้มากเลย คุณสั่งซื้อในระบบเพียงแค่หนึ่งชิ้น คุณได้ราคาตัวแทนแบบเปิดบิลในราคากำไรที่เยอะที่สุดที่คุณเคยเปิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะตั้งแต่ชิ้นแรกชิ้นนั้นเลย ไม่ว่าคุณจะสั่งสินค้าอะไรกี่ชิ้น คุณสามารถได้ rate ราคาตัวแทนที่ดีที่สุดในครั้งต่อๆมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิดบิลซ้ำอีกแล้ว คุณเปิดบิลครั้งเดียว ไม่ต้องเสียจ่ายค่ารายเดือน ไม่ต้องจ่ายค่ารายปี ไม่มีค่าสมาชิก ไม่ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น คุณสามารถที่จะเลือกสินค้าในระบบอะค่ะไปขายได้ตลอดเวลาตลอดชีพ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอะไรเพิ่ม ทันปะนี่คือนี่คือเงื่อนไขในการชนะไง ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ในการเปิดบิลเนี่ยมันมี small medium large วี พี super วี พี ถูกไหม super วี พี สูงสุดอ่ะสูงสุดในการเปิดบิลก็คืออ่ะง่ายๆเลยก็คือสมมุติว่าคุณเปิดบิลเป็นเป็นตัวไดโวสมมติว่าเปิดบิลตัวไดโวนะสองร้อยกล่อง คุณสามารถเป็นตัวแทน Super วี พี เรียบร้อย ทันไหมคะ ในอนาคตมีสินค้าดิจิตอลอะไรออกมาก็ตามแต่ สมมติคุณขายไดโวสองร้อยกล่องหมดไปเรียบร้อยเนี่ย ในอนาคตเนี่ยคุณขายไม่ว่าคุณจะขาย เอส เอ็ม กาแฟโกโก้ชานม คุณจะขายตัวโปรตีน shake ของเรา คุณจะขายตัววีต้าสกิน คุณจะขายตัวไดโวคุณจะขายตัวสินค้าดิจิตอลตัวจิตลิงก์จิต คิว อาร์ เมนูหรือว่านวัตกรรมอะไรก็ตามแต่ที่เราเอาเข้ามา คุณสามารถที่จะเอารูปไปโพสต์ขายได้เลย และทำกำไรได้เลยโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าเพิ่ม นี่คือเงื่อนไขที่ที่เขาเรียกว่ามัน มันประสบความสำเร็จได้ง่ายอะทันไหมคะง่ายตรงที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าและสองก็คือง่ายก็คือวันนี้เราบอกว่าในการเปิดบิลของคุณเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้อง เฮ้ยคุณอยากจะขายสินค้าหลายตัวคุณอยากลองขายสินค้าหลายตัวบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ต้องการสต็อกสินค้าอะไรเอาไว้ขายหรอกแต่ฉันต้องการสินค้าซื้อเข้ามาเพื่อฉันเอามาทำรีวิวถูกปะคุณสามารถเลือกสินค้าหลากหลายตัวได้เช่นวันนี้เนี่ยคุณอาจจะเปิดเป็นตัวไดโวไดโวสองกล่องอ่ามีกระเป๋าดักซับสองชิ้นมีตัวเอ่อกาแฟโกโก้ชานมอย่างละสองชิ้น สิ่งที่คุณทำก็คืออะไรคุณเอากล่องหนึ่ง มาทำคลิปรีวิวถูกปะว่าเอ้ยคุณกินกาแฟปุ๊บกาแฟรสชาติยังไงคุณก็ทำรีวิวทำเป็นคลิปออกมาทันไหมคะส่วนอีกกล่องหนึ่งเนี่ยคุณก็ทำเป็นสต็อกเอาไว้ขายก็ได้ทันปะเผื่อว่ามีใครอยากได้ปุ๊บจะได้เอาไปลองใช้ได้เลยทันไหมคะ หรือว่าเป็นตั้งตั้งโชว์ไว้ตอนนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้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 นะทันปะซึ่งพอของคุณที่เอามาทำรีวิวปุ๊บเนี่ยคุณเอามาทำรีวิวเรียบร้อยปุ๊บปรากฏว่ามีลูกค้าพอทำคลิปรีวิวปุ๊บเนี่ยมีลูกค้าสั่งเข้ามาห้าสิบกล่องร้อยกล่องคุณก็สามารถที่จะสั่งระบบปุ๊บแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเองทันไหมนี่คือความเจ๋งของ TSW เงื่อนไขในการที่คุณจะชนะเกมนี้มันง่าย พอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนอีกง่ายๆนะความง่ายตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยคุณเลือกเขาเรียกว่าเหมือนกับเลือกขายเลือกขายได้หลายรูปแบบยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นถูกไหมคะ คุณสามารถที่จะเปิดบิลขั้นต่ำเนี่ยเป็น small คุณสามารถได้เข้าเรียนคอร์สยิง ad Facebook ละ ทันไหมซึ่ง คุณจะขายในแนวนี้ก็ได้ พอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดนะวันนี้เนี่ยคุณขายคอร์สยิง ad คอร์สยิง ad Facebook ราคา สามพันห้าร้อย บาท เรียน สามพันห้าร้อย บาทเรียนยิง ad สอนจนจับมือจนทำเป็นนะจนกระทั่งวันนี้มีอัปเดตทุกอย่างให้ด้วยตลอดชีพสมมติว่าในอีกหนึ่งปีข้างหน้า Facebook มีอัปเดตอัลกอริทึมอะไรก็ตามแต่คอร์สของเราก็มีอัปเดตให้วันนี้เนี่ยคุณเรียนคอร์สยิง ad บวกกับการการปิดการขายขั้นเทพจากคนที่มีประสบการณ์จริงในการขายออนไลน์ เพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทคอร์สอัปเดตให้ตลอดชีพแถมฟรี สินค้าว้าวที่ให้คุณไปขายได้เลยอ่ะสมมติว่าคุณจะเอาเป็นตัว ตัวเลือกตัวไหนก็ได้ให้เขานึกออกไหมอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเลือกเป็น Diamond Wow ก็ประมาณหกชิ้นเนาะ Diamond Wow ก็หกชิ้นอ่ะก็คือคอร์สยิง ad สามพันห้าร้อย บาทพร้อมคอร์สปิดการขายขั้นเทพเรียนจากคนที่ประสบความสำเร็จจริงแถม Diamond Wow หกชิ้นสินค้าว้าวที่ให้คุณ
ขั้นเทพไหน
อะไรนะ
ว่าผิดการขายขั้นเทพ
ก็คือในในในระบบมันจะมีคอร์สเดี๋ยวนะปั้นลักย่าหนึ่งสองถูกป่ะซึ่งจริงๆเขามีคนที่สอนสอนปิดการขายอยู่แล้วไงแล้วก็สอนเทคนิคการคิดวิธีการคิดต่างๆอ๋อไม่มีคอร์สคุณสิตานะอ่าฮะโอเคว่าซึ่ง
ไม่เดี๋ยวคนเข้าใจว่ามีคอร์สคุณสิตา
พออ่ะสมมติว่า เรียนคอร์ส สามพันห้าร้อย บาทใช่ไหมคะแถมสินค้าว้าวไปลองวิชาเลยหกชิ้นทำกำไรได้ทันทีตั้งแต่เรียนคอร์สปุ๊บได้คอร์สด้วยได้สินค้าด้วยเท่ากับว่าเขาขายสินค้าหมดปุ๊บ เขาได้กำไรเรียบร้อยแล้วทันไหมคะไม่พอเรียนคอร์สปุ๊บได้สินค้าไม่พอที่เอาไปยิงยิงทดลองยิง ad ขายด้วยไม่พอนะยังมีอีกนี่ แถมระบบให้ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปใช้งานระบบได้ตลอดชีพนะคุณสามารถที่จะมีสินค้านับร้อยรายการให้คุณเลือกเอาไปขายได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องลงทุนและไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวแค่เอารูปไปโพสต์ปุ๊บขายได้ปุ๊บคุณสามารถทำกำไรได้ทันทีคุณว่าแบบเนี้ยเฮ้ยคุ้มไหม คุ้มถูกปะวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่ได้เรียนคอร์สยิง ad แล้วปิดการขายขั้นเทพแล้วไม่พอยังมีของ ให้เอาไปยิงขายได้เลยหกชิ้นถูกปะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เสียค่าคอร์สถูกปะเขายิงขายของเอายิงขายของได้ปุ๊บขายของหมดหกชิ้นนี้ปุ๊บ จริงๆแล้วยังไม่ทันจะเข้าออนไลน์เลยหกชิ้นขายคนรอบตัวก็หมดแล้วถูกปะ เออหกชิ้นขายหมดปุ๊บไม่พอได้เรียนฟรีเท่ากับว่าคุณได้เรียนฟรีแล้วถูกปะได้เรียนฟรีได้เรียนคอร์สฟรีเรียบร้อยปุ๊บแถมระบบอีกมีข้างในนะคะมีทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้ให้พร้อมเลยสินค้านับร้อยรายการจะเลือกรูปจะเลือกคลิปก็มีสื่อทุกอย่างเตรียมให้พร้อมคุณเอาง่ายๆเลยคือถ้าเกิดว่าสมมติว่าไม่ต้องคิดเรื่องของการยิง ad อะไรเพิ่มเลยนะคือแค่คุณมีมี Facebook หรือว่ามีโซเชียลเป็นช่องทางของตัวเองถูกปะ คุณแค่ลงคอร์สนี้ปุ๊บขายหกชิ้นหมดปุ๊บเท่ากับว่าคุณเท่าทุนบวกกำไรเรียบร้อยแล้วถูกไหมคุณมีระบบนี้ปุ๊บ คุณไม่ทำอะไรเพิ่มสมมติคุณไม่ลงโฆษณาเพิ่มนะคุณมี Facebook ของตัวคุณเองปุ๊บเนี่ยมีสินค้าอะไรที่อยู่ในระบบปุ๊บคุณเอารูปเอาคลิปมาโพสต์ คุณเอารูปเอาคลิปมาโพสต์ถูกปะหรือสินค้าใหม่ๆมีอะไรออกมาปุ๊บคุณก็เอารูปเอาคลิปมาโพสต์ คนที่อยู่ใน Facebook ของคุณปุ๊บเห็นสินค้าตัวเนี้ยเฮ้ยชอบซื้อ ซื้อปุ๊บคุณไม่ต้องสต็อกถูกปะคุณได้กำไรเรียบร้อยละ ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะขายได้สิบชิ้นยี่สิบชิ้นสามสิบชิ้นคุณก็ได้เงินเข้ากระเป๋าโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มทันปะโดยโดยการที่ว่าแค่ว่าเอ้ยคุณไม่ต้องทำรูปเพิ่มด้วยมันมีมันมีรูปในในระบบให้คุณเรียบร้อยอะทันปะคะนี่คือระบบที่มันมันง่ายที่สุดที่จะทำให้คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ทันปะและวิธีการขายมันมันหลากหลายอะถ้าเกิดว่าคุณขายแบบที่เพอพูดแบบเมื่อกี้มันมันดูคุ้มค่าไหมมันดูคุ้มค่าถูกปะคุณได้คอร์สด้วยเฮ้ยฉันฉันได้คอร์สเรียนมาเรียบร้อยแล้วฉันได้วิชามาเรียบร้อยแล้วฉันขายสินค้าหกชิ้นปุ๊บอุ้ยฉันก็ได้กำไรกลับคืนมาเรียบร้อยไม่เสียค่าคอร์สเรียนด้วยกับสามคือเฮ้ยมีสินค้านับร้อยรายการเอาไปโพสต์เลยวันนี้เอารูปนี้ไปโพสต์อีกวันนึงเอาวิดีโอนี้ไปโพสต์อีกวันนึงเอาวิดีโออีกตัวนึงไปโพสต์ปุ๊บเกิดว่ามีคนโพสต์ไปเหมือนกับอ่ะสมมติโพสต์ไปปุ๊บมีคนสนใจซื้อเข้ามา คุณได้กำไร ไปเรียบร้อยละยังไม่รวมถึงสินค้าในอนาคตที่มันจะมีออกมาเรื่อยๆอีกไม่ว่าจะเป็นสินค้านวัตกรรมต่างๆนะที่เรากำลังจะออกมาเนาะซึ่งเดี๋ยววันที่หนึ่งเนี้ยเราก็จะมีเปิดเขาเรียกว่าเป็นระบบโหวตจองนะตอนนี้สินค้าในระบบของเราเนี่ยมีทั้งสินค้าที่เป็น หมวดหมู่ความเชื่อนะคะความเชื่อก็จะมีกระเป๋าดักทรัพย์นะกระเป๋าโกยทรัพย์นะคะเป็นต้นหรือว่ามีเทียนนะคะมีตัวน้ำหอมหินต่างๆนะคะที่เป็นหมวดหมู่ความเชื่อหมวดหมู่ที่สองคือหมวดหมู่อาหารเสริมนะคะหมวดหมู่อาหารเสริมก็จะมีเป็นตั้งแต่ตัวดีท็อกซ์นะคะดูแลห้าระบบนะเมท็อกซ์มีตัว อเดี๋ยวนะเมท็อกซ์มีโลลิต้ามีเอเซน่ามีตัวฮานิตี้นะคะที่เป็นคอลลาเจนนะตัวเอเซน่าคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะตัวของโลลิต้าคืออาหารเสริมผู้หญิงนะคะแล้วก็มีตัวเอ่อเฮอร์คิวลิสนะคะที่เป็นอาหารเสริมผู้ชายมีไอโฟกัสดูแลเรื่องสายตานะคะมี เอส เอ็ม Lock นะคะดูแลเรื่องของระบบเผาผลาญการบล็อกแป้งทลายไขมันต่างๆนะคะแล้วก็ เอส เอ็ม โกโก้ เอส เอ็ม ชานม เอส เอ็ม กาแฟ